ถ้าท่านทั้งหลายฟังผมเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องผีเน่ากับโลงผุ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นผีเน่าพลเอกประยุทธ์ก็มาเป็นโลงผุ นั่นคืออนุมัติให้ยกเลิกการควบคุมราคาก๊าซ วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นได้เข้ามาทำการรัฐประหารยึดอำนาจรัฐ ตั้งคณะกรรมการเข้ามา ทำหน้าที่เป็นองค์รัฐาธิปัตย์เรียกว่าคณะ รักษาความสงบแห่งชาติคสช. คณะกรรมการคสช.เนี่ย ได้ออกคำสั่ง เรียก บุคคล เข้ามารายงานตัวต่อคสช.ก็เรียกมาตั้งแต่นักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ แกนนำกปปส.แกนนำนปช.เสื้อแดงนักการเมืองคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยแม้กระทั่ง นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ถูกเรียกเข้ามาเพื่อปรับทัศนคติ แต่มีหนึ่งรายชื่อที่ถูกเรียกเข้ามา ปรับทัศนคติ นั่นคือเจ้าของบริษัท GULF Energy นายสารัช รัตนาวดีก็ถูกคสช.เรียกมาปรับทัศนคติเหมือนกันนะครับถ้าท่านทั้งหลายฟังผมเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องผีเน่ากับโลงผุ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ อนุมัติให้มีการเพิ่มกำลังสำรอง ของไฟฟ้าในประเทศไทย ที่ควรจะมีอยู่แค่ประมาณ ไม่เกิน 15% เพิ่มขึ้นไป ทะลุ 40-50% คือนี่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นคนทำ พอรัฐบาลยิ่งลักษณ์ อนุมัติเรื่องนี้กฟผ.เนี่ย ก็ทำสัญญาแต่แทนที่จะทำสัญญา ซื้อไฟฟ้าที่ผลิตจากก๊าซธรรมชาติจากเอกชนหลายรายกฟผ.ก็ซื้อจากรายเดียวก็คือบริษัทกัฟ จำนวน 5,000 เมกะวัตต์ตามที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ อนุมัติให้เพิ่มกำลังไฟสำรองเนี่ย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เกิดขึ้นหลังการรัฐประหาร ในช่วงที่เป็นคสช.ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลคสช.ขึ้น รัฐบาลประธานโทษครับคสช.ออกคำสั่งเรียก เจ้าของบริษัทกัลฟ์เอเนจี มารายงานตัวมาปรับทัศนคติ คนที่ถูกเรียกมาปรับทัศนคติหรือรายงานตัวนี่แสดงว่าต้องมีพฤติกรรม ที่เป็นภัยต่อความมั่นคง ของชาติไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะ ไม่งั้นเจ้าของบริษัทเอกชน ที่ผลิตไฟฟ้า ที่ทำสัญญาขายไฟฟ้า ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะถูกคสช.เรียกมาปรับทัศนคติพร้อมกับแกนนำของพรรคเพื่อไทย ด้วยเหตุผลอะไร นี่เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยตอนนั้น เพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในข้อมูล insider แต่ก็มีการสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเจ้าของบริษัท GULF Energy จึงถูกเรียกมาปรับทัศนคติพร้อมกับแกนนำพรรคเพื่อไทย เป็นชุดแรกๆนะครับที่ถูกเรียกมาปรับทัศนคติ ท่านทั้งหลายครับ ปรับทัศนคติไปปรับทัศนคติมา กลายเป็นว่า ปลายปี 2557 ปลายปี 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ออกคำสั่งคสช.ยกเลิก การควบคุม ราคาค่าก๊าซ ที่ควบคุมไว้ไม่เกินกิโลกรัมละ 10 บาท ให้เป็นไปตาม กลไกตลาด หรือราคาตลาดโลก อ้างว่าราคาตลาดโลก ของก๊าซเนี่ย จะต่ำลงเรื่อยๆดังนั้นการไป ควบคุมราคาว่าต้องขาย10 บาทนั้น ประชาชนผู้บริโภค จะเดือดร้อน เพราะทั้งที่จริงควรจะขายต่ำกว่าราคา10 บาท นี่เหตุผลในการยกเลิกการควบคุมราคาก๊าซนะครับไม่ให้เกินกิโลกรัมละ10 บาท ท่านทั้งหลายครับ นอกจากยกเลิกการควบคุมราคาก๊าซแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังเซ็นยกเลิก และให้ตั้งสมมุติฐานว่า ยกเลิกการคิดราคาก๊าซจากบ่อที่ขุดในประเทศไทย แต่ให้ตั้งสมมุติฐานว่า ก๊าซที่ขุดได้ในประเทศไทย โรงแยกก๊าซ ที่มีอยู่ในประเทศไทยให้สมมุติว่าทั้งสองอย่างไปตั้งอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ท่านทั้งหลายเห็นเรื่องผีเน่ากับโลงผุไหมครับ ผีเน่าก็คือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ อนุมัติ ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซื้อไฟจากเอกชนที่ผลิตจากก๊าซธรรมชาติเพิ่มอีก 5,000 เมกะวัตต์อ้าง ว่า เอามาเป็นพลังงานสำรองทั้งที่พลังงานสำรองในขณะนั้นพออยู่แล้วอยู่ประมาณสัก 8% นี่พอเซ็นสัญญาเพิ่มเข้าไปก็ทะลุ 50% เลย รัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นผีเน่า พลเอกประยุทธ์ก็มาเป็นโรงผุ นั่นคืออนุมัติให้ยกเลิกการควบคุมราคาก๊าซ ธรรมชาติ และให้สมมุติว่าก๊าซทุกลูกบาศก์ฟุต ที่ผลิตในประเทศไทยให้สมมุติว่าไปเจาะอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบีย โรงแยกก๊าซที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยให้สมมุติว่าไปตั้ง อยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ดังนั้นเอกชนจึงต้องคิดทั้งค่าภาษีส่งออกค่าชิปปิ้งค่านำเข้าค่าเรือสินค้า เพิ่มเข้าไปในราคาก๊าซ หลังวันที่พลเอกประยุทธ์สั่งยกเลิกการควบคุมราคาก๊าซ ราคาก๊าซแทนที่ จะลดลงมากับพุ่งทะยานขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ18 บาทและวันนี้ก็ฟาดขึ้นไปละ20 กว่าบาทแล้ว ท่านทั้งหลายครับ มันเป็นผีเน่ากับโลงผุจริงๆคนหนึ่งปั้นข้อมูลเท็จ บอกว่าต้องการได้ ไฟฟ้าสำรองเพิ่มมากขึ้นให้เพิ่มอีก 5,000 เมกะวัตต์ เพื่อที่จะให้การไฟฟ้าเนี่ยไปทำสัญญาซื้อไฟฟ้า จากเอกชนที่ผลิต จากก๊าซธรรมชาติพอตนเองถูกรัฐประหาร ไอ้คณะรัฐประหารเรียกเจ้าของ ที่ขายไฟฟ้าให้กับกฟผ.นี่ไปปรับทัศนคติปรับไปปรับมาพลเอกประยุทธ์ยกเลิกการควบคุมก๊าซ ให้ก๊าซเพิ่มราคาขึ้นสมมุติว่าก๊าซที่ขุดในประเทศไทยไปขุดในซาอุ โรงแยกก๊าซที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยไปตั้งอยู่ที่ซาอุดีอาระเบีย เห็นไหมครับ นี่มันไม่ได้มาแก้ปัญหานะ มันเห็นประโยชน์ พอเห็นประโยชน์ตัวเองก็ ตามน้ำสิครับ ผมยังบอกว่ามันเป็นเรื่องผีเน่ากับโลงผุชัดๆร่วมกันสร้างข้อมูลเท็จ พอไอ้หนึ่งทำข้อมูลเท็จไอ้รัฐบาลที่รัฐประหารมามีอำนาจเต็มเป็นองค์รัฐาธิปัตย์กลับไม่แก้ไขเรื่องนี้ ไม่แก้ไขเรื่องนี้ยังเห็นช่องทางที่จะเอาประโยชน์ด้วยยิ่งเพิ่มราคาเข้าไปอีก ท่านทั้งหลายเห็นไหมครับ นี่คือความเลวร้ายนะ ไอ้ที่ปัสสาวะโยนว่าไอ้เรื่องนี้นี่มันทำสัญญาตั้งแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้ว รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำอะไรไม่ได้เพราะสัญญานี้เป็นสัญญาทาสสัญญาทาสก็คือถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบก็ต้องปฏิบัติตามอ้าว ตั้งคำถามครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีอำนาจเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ขนาดสั่งปิดเหมืองทองอัครายังสั่งได้เลยและแค่ยกเลิกสัญญาซื้อขายไฟฟ้าซึ่งมันเป็นกำลังสำรองที่ไม่จริงเนี่ยทำไมไม่ทำ ทำไมไม่ทำ ก็รู้อยู่แล้วว่า ไอ้ ลูกน้อง โทนี่นี่ มันมาหากินกับไฟฟ้า และน้องสาวโทนี่นี่ มันก็ร่วมกันสมหัว สมคบคิดกัน สร้างตัวเลขพลังงานสำรองที่เป็นเท็จขึ้นมาไงว่าประเทศไทยจะต้องใช้พลังงานไฟฟ้าสำรองเพิ่มขึ้นอีกเท่านี้ อีกมากกว่า 5,000 เมกะวัตต์ มันเป็นข้อมูลที่ ต้มจริงๆครับ ทั้งที่รู้ว่าต้ม มีอำนาจจากการรัฐประหารกลับไม่แก้ไขปัญหา เรื่องนี้ ปล่อยให้เรื่องนี้มันเดินมา ท่านทั้งหลายครับ มันจึงเป็นเหตุ ของการที่พี่น้องประชาชน ต้องจ่ายค่าไฟแพง เพราะมันมีโรงงานของบริษัทที่ผลิต ไฟฟ้า ที่จะขายให้กับกฟผ.เนี่ยที่ไปทำสัญญาในสมัยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย6 โรงงานถึง7 โรงงานเนี่ย สร้างเสร็จแล้วนะครับ สร้างเสร็จแล้ว แต่อะไรครับ แต่ ไม่ได้ผลิต ทำไมไม่ได้ผลิตครับก็เพราะว่าไฟฟ้าสำรองนั้นมันพอ ไฟฟ้าเราไม่ขาด เมื่อกำลังไฟฟ้าสำรองพอกำลังไฟไม่ขาดไอ้โรงไฟฟ้า ที่ทำสัญญาในรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้สัญญานี่เขาจะนับตั้งแต่วันที่โรงงานไฟฟ้าสร้างเสร็จนะครับ ไม่ใช่นับ วันที่เซ็นสัญญาต้องสร้างไฟฟ้านะ ระยะเวลาสร้างโรงงานไฟฟ้าพอผลิตได้กฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องซื้อ ตลอดระยะเวลา10 ปี อันนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจนะติ่งบางคนบอกว่าเอ้าก็ประยุทธ์เป็นมาตั้ง 8-9 ปีแล้วมันจะครบสัญญาแล้ว มันยังไม่ครบครับ เขาเพิ่งสร้างโรงงานไฟฟ้าเสร็จและ ก็ไม่ได้ผลิตไฟฟ้า เพราะไม่รู้ว่าจะผลิตไปยังไงเพราะไฟฟ้ามันมีอยู่ ไฟฟ้าพอ จึงสร้างไว้ ว่าเป็น โรงงานไฟฟ้าเพื่อผลิตไฟฟ้าสำรอง 6-7 โรงงานตอนนี้ ไม่ได้เดินเครื่องเลย ไม่เคยผลิตไฟฟ้าเลย แต่คนไทยต้องจ่ายเงินให้กับโรงไฟฟ้า 6-7 โรงที่ไม่ได้ผลิตไฟฟ้าเลยแม้แต่วัตต์เดียวเนี่ย ทุกเดือน ทุกวัน ทุกสัปดาห์รวมแล้วปีหนึ่งมากกว่า 26,000 27,000 ล้านบาท